บัน และยังใช้กันได้ทั่วโลก บุคคลสำคัญสำคัญหลายคนในโลกก็ใช้วิธีนี้เช่นกัน
สวัสดีครับ ผมบัณฑิตอึ้งรังสีจะพาคุณไปหาผลในวันนี้ ผลที่เราต้องการได้ในครั้งนี้ก็คือความเก่ง ผมมีวิธีง่ายๆที่จะทำให้คุณเก่งเร็วและคงความเป็นคนดีด้วย นั่นก็คือถ้าคุณอยากบินกับนกอินทรีอย่าใช้ชีวีกับนกกระจอก หลักการนี้คล้ายๆกับสุภาษิตไทยที่ว่าคบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล ซึ่งเป็นหลักแห่งความสำเร็จที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งและเป็นปัญญาที่มหาศาลของคนไทยโบราณ ผมประสบมากับชีวิตตนเอง ผมมีวันนี้ได้ก็เพราะคนเก่งต่างๆที่มาเป็นพี่เลี้ยงให้ผมเป็นโค้ชให้บางคนเป็นปรมาจารย์ระดับโลกที่ประสบความสำเร็จในโลกแห่งการทำงานจริงๆไม่ใช่เป็นอาจารย์ที่สอนตามตำราเท่านั้น และในทางตรงกันข้าม ผมจะหลีกเลี่ยงคนที่ไม่ดีคนทางลบคนล้มเหลวเพราะแน่นอนคนเหล่านั้นจะคอยฉุดดึงคุณพูดให้เสียกำลังใจดูดพลังทำให้คุณเหนื่อยและหมดแรงอย่าดูถูกหลักความสำเร็จข้อนี้นะครับเพราะมันเป็นหนึ่งในสองกฎแห่งความสำเร็จที่สำคัญที่สุด ฉะนั้นถ้าอยากเก่งเร็วเรื่องใดก็ตามจำไว้ ถ้าอยากบินกับนกอินทรีอย่าใช้ชีวีกับนกกระจอก แล้วกลับมาคบบัณฑิตได้ใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ
ช่วงคบบัณฑิต สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือ กสทช.
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสำนักงานกสทชได้มีความมุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาคุณภาพและกำกับดูแลระบบโครงข่ายโทรคมนาคมเพื่อตอบสนองความต้องการผู้บริโภคให้เกิดความทัดเทียมและทั่วถึงวันนี้ในปีแห่งการคุ้มครองผู้บริโภคเรามุ่งเน้นพัฒนาโครงข่ายสัญญาณอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเพิ่มประสิทธิภาพในการเข้าถึงข้อมูลสื่อสารได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.
สนับสนุนโดย ออดัส เอ็กตร้า โทนิค และแชมพู
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะฮะกับรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับ ตอนนี้เรายังคงนั่งอยู่กับนายอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับท่านนายอำเภอวีรัตน์นะครับคุณผู้ชมจะต้องงงแล้วล่ะว่าตอนนี้เราเปลี่ยนสถานที่นั่งคุยกัน
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับผม
ก็ยังอยู่ในบริเวณอำเภอชัยบาดาลนะครับเป็นเขตตำบลห้วยหินนะครับ ที่นี่เป็นโรงเรียนสอนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม นะครับชื่อโรงเรียนอันกราเซาะนะครับ
ครับผม
ซึ่งมีผู้ทรงภูมิที่เป็นหรือพูดง่ายๆว่าเป็นอาจารย์ผู้ทรงความรู้บอบอนะครับที่นี่ก็เลยเป็นโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาที่มีนักเรียนปีหนึ่งก็ประมาณ100-200 คนนะครับมีอย่างนี้ประจำนะครับพอผมทราบผมก็เลยเข้ามาคุยเรื่องยาเสพติดบ้างแล้วเราเคยอยู่ภาคใต้แล้วก็
ฮะ อืม
อยากจะให้ความคิดที่ถูกต้องกับเด็กๆเขาได้ไปเผยแพร่ต่อไป
ครับผม ทีนี้เรื่องของยาเสพติดมีการโปรยออกมาแล้ว
ครับ
อยากทราบครับผมว่าในเรื่องหน้าที่ของทางกรมการปกครองเนี่ย
ครับ
มีภารกิจอะไรบ้างที่จะจัดการหรือว่าดูแลแก้ไขกับเรื่องของยาเสพติดฮะ
กระทรวงมหาดไทยนะครับกระทรวงมหาดไทยเป็นภาคีที่สำคัญส่วนหนึ่งของวงจรแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับ
ครับผม
ร่วมกับปปส.
อืม
นะครับนายอำเภอสังกัดกรมการปกครองปลัดอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ปกครองท้องที่ทุกคนนะครับรวมไปถึงท้องถิ่นด้วยเนี่ย
ครับผม
เราก็จะมีหน้าที่สนับสนุนรัฐบาลในการแก้ไขปัญหายาเสพติด
อือฮึ
โดยเฉพาะหลักการของการป้องกัน
ครับ
ส่วนด้านการปราบปรามเนื่องจากกรมการปกครองมีภารกิจส่วนหนึ่งที่จะต้องดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยด้วยมีกองกำลังอส.มีกำนันผู้ใหญ่บ้านเราก็จะสนับสนุนการปราบปรามร่วมกับตำรวจหรือบางท้องที่ก็จะเป็นทหารในพื้นที่นะครับว่าแต่หลักๆเราจะเน้นการป้องกันครับให้ความรู้ป้องกันไม่ให้
อืม ครับผม
เด็กๆหรือเยาวชนเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะให้ความรู้แล้วก็ป้องกันที่สำคัญเราก็จะเป็นองค์กรหลักเป็นศูนย์หลักที่รัฐบาลแต่งตั้งเป็นศูนย์สพส.อำเภอนะครับศูนย์พลังแผ่นดินเพื่อเอาชนะยาเสพติดระดับอำเภอนะครับมีนายอำเภอเป็นผู้อำนวยการศูนย์นะครับรองไปก็จะเป็นระดับอบต.ระดับตำบลระดับหมู่บ้าน
ครับผม ครับ อือฮึ อืม ครับผม ลดหลั่นลงมา
ลดหลั่นลงมานะครับเพราะฉะนั้นในฐานะนายอำเภอก็ต้องทำหน้าที่โดยตรงอยู่แล้ว
ครับผม อือฮึ
ขณะเดียวกันตัวผมเองที่เคยทำงานในภาคใต้ก็เห็นว่าปัญหาเรื่องยานี่เป็นเรื่องใหญ่
ครับ
เมื่อเรามาอยู่ในพื้นที่นี้เราก็เอาเรื่องยามาให้ความสำคัญนะครับโดยเฉพาะกับเด็กๆผมก็เลยประสานงานกับทาง
อืม
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับว่าขออนุญาตทำโครงการ
ครับ
พบกันที่เสาธง5 นาทีนะครับ
นี่กำลังจะถามพอดีว่าโครงการเสาธง5นาทีแอบสืบทราบมาว่ามันเป็นโครงการเกี่ยวกับยังไง
ครับ ครับ ก็เป็นโครงการที่เราคิดว่าเราใช้เวลา ในวันเรียนหนังสือเนี่ยนะครับ
ครับผม
โรงเรียนต่างๆวันละ5 นาทีไปพูดกับเด็กนักเรียน
อืม
พอเขาเข้าแถวเราก็ขออนุญาตครูไปจะได้ไม่ต้องไปรบกวนเด็กเขา
ครับ
แล้วการพูดต่อหน้าคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ดีนะครับก็เท่าที่มาอยู่นี่มี50กว่าโรงเรียนก็ตะเวนไปจนเกือบครบแล้วนะครับเพราะฉะนั้น
อือฮึ
ผมมาอยู่ที่นี่อำเภอซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นสีแดงเรื่องยาเสพติดก็เบาบางลงค่อนข้างมากนะครับแต่ก็ไม่กล้าคุยว่าหมดไปนะครับเราก็มีการตั้งด่านร่วมกับพี่กำนันผู้ใหญ่บ้านและตำรวจบางครั้งก็จะเจอเสมอครับจะเจอเสมอให้เด็กๆเขาสร้างเกราะป้องกันตัวเองก่อนนะครับรู้ว่าตนเองรู้ว่าโรงเรียนในโรงเรียนก็ต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเข้าไปเรียนรู้เรื่องของการจะปฏิเสธยาเสพติดอย่างไรถ้าเพื่อนติดยาทำอย่างไรเขาจะได้รู้นะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้เขาแสดงออกว่า
ครับ อือฮึ
หากเขาติดยาเนี่ยเขารู้สึกยังไง
อืม
ผมเคยเจอเด็กนักเรียนนะครับบางคนเขารู้ว่าเขาติดยา
ครับผม
เขาก็วาดหัวใจตัวเองครึ่งหนึ่งเป็นสีดำอีกครึ่งหนึ่งเป็นสีขาวตัวเองเป็นปลาว่าอยู่ระหว่างน้ำดำจะออกไปหาน้ำขาวก็ถามว่าน้องทำไมเขียนอย่างนี้เขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเขาอยากจะเป็นคนดีเขาอยากจะไปหาสิ่งที่แสงสว่างเขารู้ว่าเขาอยู่ใน
อะฮะ อืม
จมปักอย่างนี้ละเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยใฝ่ดีนะครับผมยังเชื่อว่าทฤษฎีวายเนี่ยทุกคนใฝ่ดีอยู่อยากจะหาสิ่งที่ดีแต่อาจจะมีโอกาสความเหงาเพื่อนชวนหรือว่า
ครับผม อือฮึ
มันสิ่งล่อใจการจะเข้ากลุ่มเข้าพวกอาจจะเป็นไปได้
อ่าฮะ ครับผม
เพราะฉะนั้นก็ต้องให้โอกาสเด็กๆเสมอเราถือว่าคนไทยก็ต้องช่วยกันดูแลครับ
ครับผม
ไม่ย่อท้อกับมันแล้วก็ต้องสร้างกรอบป้องกันตัวเองรั้วป้องกันตนเองรั้วครอบครัวรั้วโรงเรียนนะฮะ
ทีนี้ครับผมช่วงสุดท้ายของรายการเราอยากที่จะให้ท่านนายอำเภอฝากถึงน้องๆหน่อยบางคนที่โตขึ้นมาแล้วอาจจะอยากเป็นนักปกครองอยากเป็นนายอำเภออยากเท่อย่างเราอยากได้มีโอกาสช่วยเหลือสังคมอย่างเราต้องทำยังไงบ้าง
ครับก็ฝากน้องๆเยาวชนนะครับหรือเด็กๆทุกคนนะครับถ้าหากได้มีโอกาสชมรายการนี้ ในอำเภอขอให้กำลังใจทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนจะมีความฝันขอให้ทุกคนฝันให้ไกลและก้าวไปในสิ่งที่ตัวเองมุ่งหวังได้เหมือนกับโฆษณาอยู่ชิ้นหนึ่งว่าเป้าหมายมีไว้พุ่งชน
ครับ
นะครับถ้าเมื่อเรามีเป้าหมายแล้วน้องต้องเดินหน้านะครับต้องพยายามทำ
อือฮึ
อย่าให้ความเหงาหรือความอะไรต่างๆมันเข้ามาแล้วเราไปพึ่งยาเสพติดซึ่งมันจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นคุณกับเราเลยนะครับ
ครับผม
ผมเชื่อว่าผู้ใหญ่ในสังคมทั้งครูบาอาจารย์พ่อแม่พี่น้องอยากให้ทุกคนมีโอกาสนะครับขณะนี้เราเชื่อว่าการให้โอกาสกับคนสำคัญที่สุดนะครับให้เขาเข้าถึงทรัพยากรให้เขามีโอกาสในสิ่งที่ดีหากน้องๆมีความตั้งใจจริงขอให้ตั้งมั่นแต่ถ้าหากเราผ่านตรงนั้นไปแล้วเราจะรู้สึกว่ามันมีความสำคัญมีคุณค่า
มันจะภูมิใจนะ
มันจะภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นนะครับเป็นอะไรก็ได้ขอให้เป็นคนดีจะเป็นกุ๊ก
อือฮึ
เป็นนักร้องเป็นอาชีพเกษตรกรที่ดีเป็นนายอำเภอเป็นปลัดอำเภอได้ทั้งนั้นขอให้น้องตั้งใจนะครับถ้าไม่เข้าใจเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตถามพี่ถามพ่อถามเพื่อนได้นะครับก็เชื่อว่า ในสิ่งที่ตัวเองฝังก็ขอให้เดินหน้าต่อไปนะครับเป้าหมายมีไว้พุ่งชนอย่าลืมนะครับ
ครับผม อือฮึ
แต่ไม่ใช่ชนแล้วงงนะเดินหน้าต่อไปตัวเองนะครับ
ครับผมที่สำคัญต้องมุ่งมั่นกล้าหาญอดทนและพยายามอย่างแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับผมเชื่อว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จแน่นอน
ใช่ครับ
ครับผมวันนี้ขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะครับนายอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับนายอำเภอวีรัตน์ประเสริฐโทครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
กลับมาพบกับรายการฝันให้ไกลไปถึงได้ไหมในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง